ครับพี่น้อง ไม่ได้พี่น้องของกลับมาขึ้นก็แล้วครับ หาอยู่มากินไป หลังจากแล้วเวลางาน หาอยู่กินทั้งหนูพี่น้องพี่น้องครับช่วงนี้ก็ช่วงช่วงกำลังหาหนูอยู่ หาไปตุนได้ไปแน่ คิดกินแน่ก็ได้ข้าวกระต้มขนมแน่หมดแล้วพี่น้อง วันนี้อายมาเป็นหมูครับมาถือ กองให้ มาหอดก็ถือเลยพี่น้องเอ้ยครับ
ได้เลี้ยงเลย
ไปเบิ้งได้เลี้ยงเลยครับ ปุ่นฟื้อฟื้ออยู่ปุ่น มาเบิ้งมาเบิ้ง
กากกากพุ่นกากกากเลย
พี่น้อง ความงามแล้วครับ โอ้ยหนูใหญ่ตัวนี้ไหม
เนี่ยบ่
หนูใหญ่
ได้การเลย
ว่าล่ะ
เมียมึงเนี่ยโอ้
เอ ย
้
หนูใหญ่หนูใหญ่โอ้ยหนูน้อย
ขาวจานพันเลย
โอ้ยพี่น้องเอ้ยหนูเท้าครับ หมูเบาความงามละ
ขาวจานพัน
สุดยอดเลยพี่น้อง
ฮะ
หนึ่งตัวหนึ่งตัว
ของแท้ ของแท้ของแท้
เดี๋ยว
ฮะ
กระแลก่อน
เอาตัว
เราได้พันแล้วหนึ่งตัวพี่น้องเอ้ย ว่าแต่ลงมือว่าพี่พลาดครับ ว่าได้หน่อยได้หลาย อ๋อ
อืมจับดีๆนะ
หนูเท้าตัวนี้
หัวเท้าได้ยังเตียบนี่
นี่แล้วเนาะ เด็กมือคนตะละ
โอ้ถือว่าได้การนี่
เอ้ย ลงมือวันนี้ได้บุพลาดเลยพี่น้องเอ้ย ห่างมาอยู่นี่บางนี้ได้สองตัวแล้วครับหนึ่งตัวสาม
เธอกูเมียล่ะ
หมูแม่
กูเมีย
หมูแม่
ฮะ
หนูเท้า หลุดมือแล้วเขาป้าได้แบบนี้เนี่ย
ไล่กันจากฉีกกูแล้ว
ว้ายไหลท่านมันใครตัว เนาะ หนึ่งตัวครับ ตัวหนึ่งตัว
ได้การเลย
ถึงแล้วเดียวได้ไปสอบมือพี่น้องเอ้ยบ่วงครับ
ถึงทีมนี้แหละบ่วง
ไปไปเบิ่งกันอีกได้ครับ โอ้มันออกมาพวกนี้ออกมาถือรังแรกเลย
โอ้นี่ตะของมัน มันพลาดมาเนี่ยจัง
เอามาเนี่ยละ ไอ้ก็ให้มีตัวมาเที่ยว
หลายตัวดิ
นี่ถือได้ถือ โอ้ยมาทางนี้พวกหนูไหม
อืม มันพลาดมัน
มันตัวอื่นมาก่อนบ่
โอ้โลจั่วเลยวะ
ตัวนึงตัวนึง
ของแท้เลยของแท้เลยวะ ใหญ่เตียวดิ ห้องกากๆเลย
ง่ายพูดก็ได้ เดี๋ยวมันยาก โอ้ยโอ้ยโอ้ยแล้ว
เออแม่ เจ้โอ้โหโอ้โหกากากแล้วแม่งเลย
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
อู้
พี่น้องเอ้ยตัวนี้ต้นหัวเท้าโอ้ยซ้ำกันตัวนี้ไหม
หนูรุ่นเดียวกันตัวนี้
เฮ้ย ถ้าพูดได้ถือว่า
ไปกัน โอ้ตัวนี้ตัวนี้
นี่สองแล้วพี่น้องโอ้ยลงมาพี่ มาลงมาลงมา
ถือว่าถือว่า
พี่น้อง
โอ้แม่นจีสามจีแม่งสามที่ตัวตัวนี้
ถือว่าถือว่าครับ
เออเออเออ
ถือกี่คนพี่น้อง สองแล้วสองเลยครับสามเลยครับ นี่ เราก็ถือที่ครับ
จับหางเลย
ถือคนเพิ่นออกไปเบิ้งกันไปเบิ้งครับ
เจ้ตายไป
ว่าโอ้
เสียงเลย
ยใหญ่ตัวนึงพี่น้อง
ไม่เอวหนาวไม่เอวหนาว
สองสามเลยครับ เยี่ยมนี่เป็นไหน ต้นหูเท้าพ่อมงามหรอพี่น้องเอ้ยทั้งนี้
สุดชาติเลย
โอ้น่ะสามแล้วครับ
มองเดียวเลย
นี่ สุดยอดแล้วพี่น้องเอ
ได้เป็นร้อยผมเจ้าขันวาง้สั่นไหม
ย
ไอ้เถื่อครับวันนี้ไหม
เดี๋ยว
สุดยอดแล้วครับ หนูรุ่นเดียวกันเลย
ดูความงาม
ตัวตัวนี้ตัวตรงกับมูครับ
อืม
ปวดเอาเข้าเดี๋ยวปวดเอาเข้าเดี๋ยว
แม่ตะโพนแล้ว
อืม
อันนี้ก็เป็นลูก
ได้ว่าเขียดที่หน้าเห็นไหม
นั่น
ไปไต่เขียดที่แอก
นั่งหมกหนึ่ง
อืม
ก็มีพี่น้องคุณนะครับไต่เขียดที่หน้า
เอาทั้งหนูไปแล้วนะมันได้กินหลายเลย ตัวใหญ่เลย
โอ้ยจับหมูมาถือเบี้ยง
แต่ว่าเฉียวกันเท่าละ
นี่พี่น้องเอ้ย
บ่วงดีก็ได้หลายเลย
อืม บ่วงแน่นอน
ยามหนูบนพ่อทิพหลังครับ
พันมาได้สามเกม
นำขาคนตะละ สอง เดี๋ยว
อย่าดิ้น
นี่ตัวสามครับ แป๊บเดียว ลงมานำเลยครับ ว่าจะถือไม่พลาด
เลย
ไม่หลุดไม่ขาดครับ
นอกจากกัดมือ
นอกจากสิกัดมึงก็เท่าไหร่เนี่ย เขียวก็ลงคมครับ อืม เห็นล่ะ
ที่ว่าหนูสิหลายหนูคั่วปะหนูคั่วคั่วนี่น่ะ
หมูกัว
โอ้ยเอารู้หมด
ดูเดียวกันเลย
<laughs>
ว่าแพง
เลี้ยงหนู
เออมาก้นทางดีครับ
<laughs> พูดถึงไม่ได้ขาด
คนมันละคนมันละบ่ต้องคน
เออ มาก้นเลยบ่ได้แพง พ่อขวยใส่ก้นมองหัน
นำเลยจะเป็นวะ
เออ ซื้อเรากินพร้อมจ้างหาก
เย่ พี่น้องเอ้ยครับ
มาก้นน่ะ
สาม
ตามมาแล้วพี่น้อง เนี่ยต้นตรุดมือออกเท่าไหร่ครับ ปด
ให้ให้ไปทางไหน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่
ง่วยง่วยมันหลุดหัวเนี่ย
เอาไป ว้าย สามแล้วเหรอพี่น้องเอ้ยครับ
ถือจะอยู่ที่ห้อย
เออ
ของคุณ
เอาอยู่หลังหนึ่งก็อยู่หัน
เดี๋ยวห้อยถือกันหนีไหมนี่ไหม
เอออยู่นี่ก็มีหลังหนึ่งเด็กกี่ดีเด็ก
อืมอย่างนี้
อยู่มหาลัยไสหันเด็ก ไปไปพูดเลยครับ
ห้อยตัดหญ้ามันนี่เลย
ละใส่ไปคนนี้ละดีได้ไปไหมเด็กกี่ดีเด็ก
เหลือลูกของแล้วเพีย
มันพัน
หลังหนึ่งหลังหนึ่งเด็ก นี่
ติ้งติ้ง
โอ้ยบ้านดี มันบ้านดีแล้วงั้น เมื่อกี้ดีแล้วออกไปแล้ว
หนูหลายตัวอยู่นี่ เป็นขยงได้อยู่นี่
ไปเอาไปเบิ้งกันเรื่อยๆครับ
คู่นั้นได้เหงาหกคู่นั้นมันก็ว่าใช่
ไปทางผล ไปลุ้นกันไปเรื่อยครับ โอ้ยลังนี่ก็ดีด เอามาไปบ้างที่ตะบวงเราจะรอรอเนี่ย ตัดข้อเนี่ยหมดละ
บ่รอด บ่รอดหรอกที่
เห็นรุ่นละ แต่มีมันนี่หนูวะ โอ้โหเจอเลยนั่นน่ะ ดีดีกว่า พูดสวายอยู่ รับข้อมันด้วย ดี หน่อยบ่นี่มันจะสำคัญนี่ละ ทำไม่ได้แล้วละ หน่อยขั้นก้อนหนูนี่ได้บ่ถือ
อืม อยู่ที่หลัง
ดีตัวหลัง โอ้ หยิบตัวหลังไว้วะ
อืมไปแล้วหนูหนูตัวใหญ่ที่
หนูน้อยหนูทำหนูเท้า ถ้าหนูผมมาแล้วมาอยู่ ดีด โอ้ดีดีแต่ว่า เดือดร้อนจริงเลย โอ้ ดีดขึ้นเลยนะ ว้าย น้อยครับน้อยเนี่ยถึงกับหนูซิ่งตัวนี้
เรามาแต่พุ่นแล้ว
เดี๋ยวทำมาได้ขึ้นตัวละ นี่สามสี่หลังครับ ก็ดีขึ้นกัน งากับปักขา เอาอีกแล้วครับพี่น้อง
เนี่ยละแม่ละเจ้
โอ้ย มันมาหุ่นเอา เอาเอาถือเอาถือเอาถือเอา
นี่มึงนี่
นี
นี่ตุ้ง่นี่ตัวนี่นี่นี่ตีตัวมันเลียนมา
มึงเด็ดมามาอยู่นี่สิเหรอ เอ้
แถมหลักถอนตัวนึง
ย เออเออเอ้ยตัวพ่องามแล้วครับตัวนี้ ไปละมึงใส่ไว้
ต้องเติบ ต้องเติบ
เออใส่ไว้นี่ละนี่
อืมมันมันถอนหลักมาตัวนึง
ตักถอน นี่มันนี่มึงใส่ไว้ นี่พี่น้องเอ้ยสุดยอดอีกแล้วครับ เปิดตรงไปแล้ว เปิดออกเปิดออกมาเปิดออก ดึงออก อืม พอกัดไหมโอ้ โอ้
จับคอกันจังว่าหยัดใจ
เดี๋ยว นี่พี่น้องเอ้ยตัวนี้ตัวนี้ครับ
โอ้ตัวนี้ตัวตัวนี้ หนูหนูแม่ตัวนี้
มึงเมีย
อืมใหญ่ตัวนี้มันรุ่นแม่มั้งติ
เป่าหูก่อนเป่าหูมันขึ้น เป่าหูมันขึ้นเลยเด้ ฮะ
เอาไว้ขึ้นไว้ติ
ขึ้นไปตัวมันเป่าหูมันสี่ตัวเหรอพี่น้องเอ้ยแป๊บเดียวครับ
เต็มถุงผ้าแล้วอ้าวเนาะ
เต็มถุงมาแล้ว ยังขาดอยู่สองแต้มพี่น้องขาดอยู่มือนั่นครับมันหกแต้ม นี่สี่แล้วครับเอา ไปพี่น้องเราได้มันถือเอาออกครับ เอาพวกอีกเรื่อยๆเรื่อยๆ
โอ้กำลังถอนหลักไปเนาะ
ถอนหลักไปเลย สีมันเอาตัวนี้นะ คนเบิ่งว่าขวดเสียได้รอด
อืม เดี๋ยวเขาไม่ทำมัน
ตามหลังครับลุ้นกัน ตามหลังที่หลัง อ๋อนี่ก็ไปแล้ว นี่เป็นตัวนี้ แม่นะมันคือว่าสุดทางแท้
ตัวยังเนาะได้ตัวเนาะ
หลังเดียวครับ ที่ไทยลุ้นกัน ใช่ ใช่ รถกันมาพี่น้อง มาเบิ่งอีกรอบนึงครับเป็นไง สิมาโนมัน ไปพี่น้อง ยังก็ได้เบิ่งอีกจักรอบครับมันถึงมีถือบ่ ก็ได้เบิ่งน้ำกันครับ เดี๋ยวมันตีไล่พี่น้องเอ้ย ตัวนี้เหมือนจะไปออกไปไหน
บ่ที่
เอาให้นะ
เอาไป
ร้อนอยู่แล้ว ไปคุยคุยคุยโผล่ป่ะ
กลับมาเถอะสองเลยที่
หนูหน่อยมาดีดบ้างเดี๋ยวมันก็จะ นี่หลีล่ะ
น้อยๆละ
โอ้ เผลอแป๊บเดียวไหม
มันเรียน มันเรียนมันขึ้นละ
เผลอไปเลยจ้ะนี่ แป๊บหน่อยแดนเหรียญ
ไปแล้ว
ไปแล้ว ต้องหันไปไปนี่ไปแล้ววะ
เรียนอยู่นี่แล้วเรียนบนนี่แล้ว
อะไรดีสิเหรอ ยังไรนี่เหรอขึ้นมาเหรอ
อืม
เนี่ยอันนี้ก็ไปแล้วมั้ย
นี่สิรุ่นนี้วูหนู
รถนี่ละรถใดมาเห็นละ
หมูได้ละ
เบิ่งไปเรื่อยๆครับ ยังจับเบื้องต้นขึ้นไปอีกกันนะ เนี่ย หลังไหนหลังนั่น
ดีแล้วหนูรุ่นนี้นะเรียนอยู่เนี่ย
มันน้อยๆละ คือดีดีเถอะ แล้วนี่ก็ดีแล้วมั้ย อุ้ย
นั่นแหละเรียนอยู่นี่เนาะ
โอ้โห
ยามมันขึ้นก็ว่าเดี๋ยวที่
ดีดูเดียดหาวจังเหรอมันจะได้ยามมันขึ้นเลยดิไปที่ไหน เจ้ายายมันขึ้นเสียง
ถือเจ้าหลังบ่
ว่าก็ เห็นลุงกันเรื่อยๆมันถึกละมันเที่ยวอยู่ป่านเนี่ย มันนี่ขอหยาขออะไรบุ
ยันไปได้ไหมที่
ไอ้นี่แล้ว คือแรงเป็นหรอ
เรียนบนนั่นเลยเหรอ
อันนี้ก็ดีดขึ้นหรอไหม
เรียนบนนั่นนี่เหรอ
โอ้ คือเบ็ดบวกเงี้ยเหรอเบ็ดมือหน่อยนึง สิเลี้ยวไปนั่นปะ
เรียนวนไปวนมาเลยเหรอ
มีป้าหญ่าเลยที่
อืม
เรียนก็ดีลงยังไงวะ หนูปะ
นี่วะ
นี่มันหนาวะ
เนี่ยติ
หนูคุณหนูเรียนปะ
เรียนติ
มันเรียนที่หนู
เรียนแล้ว มันเรียนแล้ว ตื่นคน
เบิ่งฟังนี่เดี๋ยวเบิ่งฟังข้างนี้
อืม
เดี๋ยวที่เราถือ เขาต้องถือหางไว้ด้วย
โอ้ไปดีละ
ดีปะ
ดีแล้ว
ดีสิ ว่างถุงหนูนะหนูเล่นแวนออกซะละ
หม่ำหมด <laughs> ไล่กันหมดขึ้นอีกแล้ว ยังไงเนี่ย ยังอยู่เริ่มหมดที่ ยังอยู่อยู่เอาตำหมดแล้วหนู
ยันเมียนอยู่
นั่นคือว่าพี่หรอก อืม ไม่เป็นไร
ครับพี่น้องหลังจาก ยามประเทศเรียบร้อยครับ หนูสี่ตัวมีแต่บิ๊กๆเลยพี่น้องเอ้ยครับพูดน้ำไอ้ถือถือ
แม่นเลย โอ้ล่ะ
สี่ตัวครับ ย่างกลับขึ้นมา บัวกระดีที่เก่าครับ มืออื่นต่อจะมาลุ้นกันอีกทีนึงพี่น้องเนาะ
ที่หาตัวเศร้าก็ได้
เราจะมาน้ำมันจักซี่หาตัวเลี้ยงไข่ เพราะว่าหนูมันเหลืออยู่ครับเพราะว่าหนูมันหนูหลายอยู่เพราะว่ามันแห่ง จะเป็นหนูเท้าพี่น้องครับหนูเท้าหนูว่าท่าน พ่อดีดดีดบ่วงเลี้ยวครับรุ่นได้ งามๆเลยพี่น้อง เอา ลาพี่น้องครับผมบุญคุณพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องนะให้กำลังแรงใจมาโดยตลอดครับ ก็สิหาอยู่ให้กินจังซี่ล่ะครับช่วงนี้ก็ยังช่วงกำลังหาหนูได้พี่น้องนะครับหนูก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับถ้าดูหา บ่ได้ดูหาก็บ่ได้ผู้เพิ่น บ่มีมีอยากมีงานเพิ่นก็บ่ได้ไปหากินนะครับยังผมก็บ่ได้หาอยู่หากินอยู่ เอาล่ะพี่น้องพี่น้อง มื้อเสาร์ยังมาพอกันอีกจะมาลุ้นกันอีกเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้ก็ สวัสดีครับ